อันนี้ออก นะคะแล้วก็ ตรงนี้เบียดกับตรงนี้เราเอาตรงนี้แล้วตรงนี้ก็ไม่จำเป็น นี่ก็ไม่จำเป็นนะคะกิ่งนี้ กิ่งนี้ตานี้ตอนนี้เอาตานี้ไม่เอา คัดกิ่งแล้วก็จะเอามาขึ้นขึ้นมาขึ้นทรงนะคะเพราะว่าตอนนี้เขียงเขียงสามแล้วเขียงสามขึ้นมาแล้วตรงนี้หนามเยอะนิดนึงนะคะ กำลังดูว่าตอนแรกจะเป็นทรงต้น กล้องไม่สามารถเข้าได้มั้งเข้าได้ไหม เอ่อตอนแรกจะเป็นทรงต้นนะคะแต่ต่อมาเนี่ยด้วยความละเลยเห็นไหมคะทรงต้นอะไรกิ่งหนึ่งจะใหญ่ขนาดนี้มันก็เลยจะต้องกลายเป็นเอ่อ เป็นไอ้นี่ไปแล้วล่ะมันคงไม่เป็นทรงต้นแล้วค่ะมันต้องเป็นสองลำอ่าเป็นสองยอดเป็นไม้สองยอดแล้วเอ็นเข้ามาตรงนี้แล้วตีกลับไปตรงนี้นี่คือยอดนะจ๊ะงานวันนี้ก็คือ ทำให้มันเกลี้ยง ทำให้มันเกลี้ยง อันนี้บอกกับตัวเอง อันนี้บอกตัวเองอยู่นะจ๊ะแล้วก็สาวิตรีนี่ดีอย่างหนึ่งก็คือหนามมันเยอะลูก ออกไปก็หนามมันจะโดน มีหนาม มันมีหนาม คนสวนตัดไปบ่นไปอะค่ะไอ้เจ้าเนี่ย มันมีหนาม มันมีหนามครับพี่น้อง เราต้องตัดมันตรงนี้ โอ้ ตัดแค่พอ อ่านทรงมันออกก่อนนะเรา ระวังต่อไปแล้วก็จะหลบหนามไป ไม่น่าเชื่อ มันมีหนาม พอๆกับ กุหลาบเลยครับพี่น้อง ทำไม มีคนถามพี่แก้วนะคะว่า ทำไมเวลาทำไม้ เวลาขุดดินเวลาทำอะไร ทำไมถึงไม่ใช้ถุงมือ แล้วก็ชอบมาบ่นว่าโดนน้ำอุ๊ย นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาจริงนะ มันไม่ถนัด เคยลองพยายามใช้อยู่พักหนึ่งแล้วนะคะอุ๊ยปรากฏว่า มือนุ่มมากเลยค่ะทุกคนใช้ถุงมือนะ แล้วคือมันมีเหงื่อมีอะไรนะนึกออกไหม ก่อนจะใส่ถุงมือแล้วก็ทาโลชั่น อุ้ยมือนุ่มอยู่พักหนึ่งเลย แต่ก็ปรากฏว่ามันไม่ถูกจริตอะค่ะ มันดูแบบ มันดูเหมือนกับว่า มันไม่คล่องตัวยังไงก็ไม่รู้นะคะ ก็ก็เลยเนี่ยค่ะ ได้เลือด ได้แผล กันไปไม่เป็นไรเรามีรองเท้าผ้าใบ แล้วก็ จะ อยู่กับมันไปเรื่อยๆ โอ้ มันหนีบเรื่อยครับพี่น้อง มันหนีบเรื่อยค่ะพระเจ้าครับ เพราะมันจะล้มไปข้างหน้า ไม่เป็นไรเล่นตรงนี้ใหม่ เสียงจะไม่ค่อยดังแล้วนะคะจะจะเป็นเสียงหอบ นี่ไม่ต้องไปขุดไม้นะเนี่ย อ๋อ มันกลับมา มันไม่ยอมไป มันจะหล่นไฟแล้วระวังลูก เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาอีกทีหนึ่ง คิดถูกมากเลยที่ใส่รองเท้าผ้าใบ จะได้เหยียบมันได้ คือบุ๊กอะเอาไม่อยู่ จ้ะ นี่แล้วก็ จะเสร็จแล้ว เริ่มจะมีเสียงหอบ เพราะมันเหนื่อยอ่ะเออ ถ้าเรา รู้ว่า หนามเขาอยู่ตรงไหนนะคะก็ใช้ นิ้วเข้าไปตรงระหว่างหนาม เขาก็ ไม่ทำร้ายเราหรอก คือเขาเรียกว่ารู้จังหวะ นึกออกไหมคะบางคนนะ คือไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจต้นไม้ อย่างคนสวนเนี่ยบ่น บ่นโวยวายมากโดนน้ำทั้งวี่ทั้งวัน ไอ้นู่นไอ้นี่คือเขาไม่รู้ไงคะว่า เขาไม่รู้จังหวะไม้ ไม่รู้ก็คือไม่ผิดก็เลยโดน ซะงั้น แล้ววันนี้เราก็เลย จะมา นี่ลามมาที่เฟื่องฟ้าด้วยนะ เฟื่องฟ้าเห็นไหมยาวกว่าอีก ถ้าเรารู้ เรารู้จังหวะเขาอะนะคะแม้แต่มะสังใช่ไหมคะ อ่าเซียนมะสัง เวลาเขาริดใบมะสังเนี่ย เขาไม่ใช้กรรไกรนะเขาใช้มือลูดคุณ ลูดหนามมะสังทั้งใบได้ด้วยเออ มันก่อนพี่แก้วก็ไปลองมาแล้ว ก็โอเคอยู่นะแต่พี่แก้วว่าใช้มีดดีกว่า คือบางทีเราบางทีเราสวนมาไง แล้วก็ โดนมันได้มีโอกาสโดนได้ เขาใช้มือลูบแบบนี้เลยนะ อ่ะมาสั่ง โอ้ my god เขาชื่อเซียนประสิทธิ์ค่ะประสิทธิ์ใจโต อยู่ทุ่งคอกนี่เองจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอสองพี่น้องช่วงนี้ก็ไม่คบกันนะคะเพราะว่าเขาอยู่อำเภอสองพี่น้อง ตรงนั้นนะโควิดระบาดมากพี่แก้วก็จะเลิกคบคนสองพี่น้องไปพักหนึ่งนะจ๊ะ ไลน์ก็ไม่ได้ด้วยนะ มันมาทางไลน์ <laughs> เราเล่นนะพี่สิทธิ์ โอเค เอาละต้นที่ไม่พึงประสงค์ก็เอาออก ถ้ามันเล็กก็ใช้กรรไกร แบบนี้ เห็นไหมเอ่ยว่า น่ะหน้าไม้อยู่ตรงนี้อ่ะ ต้องไปตรงนู้นแล้วก็นั่งมองมาทางนี้ ค่ะ เห็นไหมคะว่ามีสองลำแล้วเราเอาความรกรุงรังเขาออกไปแล้วแล้วเดี๋ยวมานั่งดูคัดกิ่งใหม่อีกทีนึงเราเรียกกันว่าการคัดกิ่ง ตรงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งนึกออกไหมคะ อันนี้น่าจะเป็นยอด นะคะเพราะเราไม่นิยมเอาแผลไว้ข้างหน้าเราจะให้แผลเกิดจากข้างหลังนะคะแต่ตรงนี้มันมีขึ้นมาอีกอีกลำหนึ่งซึ่งก็เป็นโจทย์ที่ ที่น่าสนใจอาจจะเป็นสามลำก็ได้เพราะว่าถ้าเอาออกแล้วเนี่ย มันมีความรู้สึกว่า ตรงนี้มันจะโบเห็นไหมคะเริ่มผุแล้ว ก็ยังคิดว่าถ้าเป็นกลุ่มบอหรือสามลำได้ไหม อันนี้คิดอยู่ นะคะแล้วก็ตรงนี้ นี่ก็เป็นสองลำสองลำกิ่งตรงนี้ออกไปข้างนอก เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่เอา เริ่มคัดทีละกิ่งอันนี้ไม่เอาเสร็จแล้วตรงนี้เบียด ตรงนี้เบียดกับตรงนี้เหลือเกินเรามีตัวนี้เป็นตัวหลักแล้ว ตัวนี้ต้องต่ำกว่า อันนี้เอาออก นะคะแล้วก็ ตรงนี้เบียดกับตรงนี้เราเอาตรงนี้แล้วตรงนี้ก็ไม่จำเป็น นี่ก็ไม่จำเป็นนะคะกิ่งนี้ กิ่งนี้ตานี้ตอนนี้เอาตานี้ไม่เอา ตานี้ไม่เอา เพราะเราจะตั้งเนาะเนี่ยออกมาตรงนี้เห็นตาตรงนี้ไหมคะเราเอาตานี้ตัดตรงนี้ออก ตัดตรงนี้ออก ตรงนี้สูงไปค่ะ ไม่เอา ได้หนึ่งกิ่งแล้วนะจ๊ะอันนี้เป็นกิ่งสองกิ่งหลัง มาถึงตรงนี้ ใหญ่เหลือเกิน แล้วตั้งหน้าไม้พี่แก้วว่าตรงนี้สวยกว่า คิดเองเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเอาอันนี้ อันนี้ไม่เอา ตรงนี้กับตรงนี้ใกล้กันเกินไปกำลังคิดว่าจะเอาอันนี้ กับอันนี้เอาไหน แต่อันนี้มันตีกลับเข้ามา คิดอีกที มันตีกลับเข้ามา ในระยะนี้ตรงนี้เป็นกิ่ง กิ่งหลัง ก็สวยนะ แต่ตรงนี้มันแข็ง อ่างั้นเอานี้ออก งงท่านผู้ชมงงมึงตีสองอันแล้วมึงเอานี้ออก ท่านผู้ชมงง พี่แก้วงงตัวเองเหมือนกันเอานี้ออก นี่ นี่เอานี้ออก นั่นแหละแล้วก็จะเหลือ กิ่งกิ่งหลัง กิ่งหลังของ รายละเอียดของกิ่ง ที่หนึ่งของ หอบ <laughs> ของต้นพี่มันจะมีต้นพี่กับต้นน้องนะคะมันจะมีพี่น้องกิ่งหนึ่งขึ้นสูงกว่านะคะนี่กิ่ง นี่กิ่งเมน ต้องการ ต้องการตรงนี้ออกมาแล้วเดี๋ยว เอาละค่ะ ไปตรงนู้นกันต่อเหลืออีกต้นหนึ่ง ทำให้จบต้นนี้ แล้วมันก็จะได้โล่ง นึกออกไหม ต้นนี้ พี่แก้วชอบไม้แปลก ส่วนหนึ่งก็คือทำบอนไซส่วนที่สองคือชอบไม้ที่มันไม่มีใครเล่น ไม้ที่ไม่เป็นไม้ป่าแล้วก็ไม้อนุรักษ์ไว้อย่างพวกคิ้วนาง อ่า เออหรือ มะลิวันอะไรเงี้ยเป็นไม้ป่านะคะเพราะรู้สึกว่าเอ้ยของพวกนี้เราสร้างกันไม่ได้แล้วมันก็คงจะไม่มีอีกแล้วนะคะ เหยียบน้ำไปต้นนี้คือ ตาลเซียนต้นนี้คือตาลเซียนตาลเซียนเป็นไม้ทางภาคกลางอะนะคะภาคกลางเรานิยมนะคะก็คือมันจะมีลูกขึ้นมาช่วงนี้เป็นหน้าของตาลเซียนแล้วลูกเขาจะเหมือนพุทรานั่นเองนะคะแต่มีรสฝาดเวลาเขารับประทานด้วยการ ทุบนึกออกไหมนึกถึงพุทราแต่ลูกเล็กกว่าพอเขาทุบปุ๊บเขาจะมีเนื้อเนื้อตรงนั้นมีรสฝาดนะคะมีรสขมคล้ายๆสะเดานะคะมันมีฤทธิ์ร้อนมันอย่างไรก็ตาม แล้วก็ยังจะเล่นตาลเซียนเพราะว่าผิวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเปิดโชว์ผิวให้ดูนะคะว่าผิวเขาน่าเล่นแค่ไหนตาลเซียนมีมีความคล้ายตะโกนะคะคือผิวคล้ายตะโกและใบก็คล้ายตะโกแต่มีหนามนั่นเองมีหนามแบบหนามไม่ใช่เล็กๆด้วยนะหนามแบบบักเอกอะค่ะ หนามใหญ่มาก เดี๋ยวเลื่อยไม่คมหรือเรา ไป <laughs> นะคะตอนนั้นเขียงไปรอบนึงนะคะมันก็มันก็ หลังจากที่เราไปเขียงไปรอบนึงเราเห็นว่า เขางอกงามดีขึ้นมาแบบนี้เลยนี่ นี่เห็นไหมคะมีทุกตำแหน่งให้เราเลือกทีนี้ พี่ก็เลยคิดว่าเราจะเอาตำแหน่งไหนดีตอนแรกนึกว่าจะไม่แตกแล้วนะ อ่ะอันนี้ไม่เอาแน่นอนเพราะเราต้องให้ไปทางนี้ กลายเป็นว่าเขียงต่ำไปด้วยซ้ำนะจ๊ะอันนี้ออกไปนี่กิ่งหนึ่งไปอยู่ทางนี้นะคะต้นนี้พี่แก้วทำทรงต้นแหละก็น่าจะเป็นตรงต้นสูงสูง อ่ะ เอาตะโก ออกจะได้เห็นกันชัดๆจะได้เห็น จะได้เห็นโคนเขา เวลาเราเล่น ไม้ทรงต้นทำไมต้องเป็นทรงต้นเพราะว่าขาเขาดีนั่นเอง ก็เพราะว่ากิ่งนี้กับกิ่งนี้ต้องเอาออกหรือเอากิ่งนี้อยากได้กิ่งนี้มากกว่า ดู ไปเอาไม้มาค้ำ ดอกขึ้นมา กำลังคิดว่าเขียงนี้อ่ะ ก็ดีจะได้เองเข้ามาข้างหน้า หรือจะเป็นกิ่งนี้ ขอตัดสินใจแป๊บหนึ่ง เราต้องใช้เวลานิดหนึ่ง แต่อันนี้ อันนี้เอาแบบนี้นะ เลือกก่อน ใกล้เกินไปไม่เอา ใกล้เกินไปไม่เอาไม่เอาค่ะ ไม่เอา เอา อันนี้ไม่เอา อุ๊ย มันน่าจะยาวกว่าพื้นรองเท้านะมันถึงได้แทงขึ้นมาได้ เฮ้ยทุกๆคนเราชอบอันนี้แหละหน้านี้ก็สวย เราพบว่า นี่ก็น่าสนใจนะจะได้ทำให้ทรงมันเตี้ยลง อ่ะ ต้นนี่ได้เป็นกิ่งสองเลยนะ มาดูตรงนี้ ตอนแรกเล่นหน้านู้นมาตลอดนะคะแล้วเราก็เลยคิดว่าตรงนี้มันคือหลังไม้มาตลอดแต่ปรากฏว่ามันมีกิ่งนี้มาให้เล่นกิ่งหนึ่งเราก็เลยพบว่าเฮ้ยกิ่งนี้มันน่าสนใจนะมันทำให้ต้นไม้เรามันเล็กลงด้วยถ้าตรงนี้เป็นกิ่งหนึ่ง นึกออกไหมคะเนี่ยเป็นกิ่งหนึ่งนี่เราก็จะได้กิ่งสอง อ่าแล้วตรงนี้ก็ปิดหัวเขียงได้ด้วย อะล่ะ แต่รากที่เราได้คือหนึ่งสองสามสี่ มันได้แค่สี่รากเด้อ มันน้อยไปปะ เดี๋ยวขอเวลาตัดสินใจ โดยการเอาอันนี้ออกก่อน ขอวนดูรอบไม้ก่อน เอาละเรารู้แล้ว มันจะปิดตัวแป้วได้ด้วยถ้าตรงนี้มันจะทำให้แป้วหรือถ้าตรงนี้มันจะทำให้แป้ว เอาละเราขอวนอีกสามรอบ เดี๋ยว คือเหนื่อยแล้วก็ ยังไม่มีสมาธิในการคัดหน้าไม้ ข้อดีของหน้านี้คือมีรากเยอะนึกออกไหมคะ แล้วก็มีกิ่งให้เล่นแล้ว แต่แล้วมันจะกลายเป็นทรงสูงแต่ข้อเสียคือตรงนี้มันแป้วอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเป็นพุทะลุทะลวง รากสวยแต่หน้านู้นอ่ะ หน้านู้นอ่ะเออเราจะได้ทรงที่เตี้ยกว่าเดิม ได้ทรงที่เตี้ยกว่าเดิมแล้วสวยกว่าเดิมด้วย แต่รากน้อย ต้นนี้ ยังไม่ตัดสินใจดีกว่า นะคะเอาเป็นว่าต้นนี้ยังไม่ตัดสินใจแล้วก็ ตัดสินใจเมื่อไหร่เราจะบอกทุกคนนะคะว่าตาลเซียนต้นนี้เล่นหน้าไหนเพราะว่าตอนนี้เหนื่อยและร้อน และ การที่เราจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งอย่าทำตอนที่เราเหนื่อยอย่าทำตอนที่เราร้อนอย่าทำตอนที่เรา มีข้อจำกัดหลายๆอย่างนะคะเวลาเรารอได้เดี๋ยวรอเรารอเขามาได้ต้นนี้เรารอเขามาห้าปี รอต่อไปอีกนิดมันจะเป็นไรนึกออกไหมคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามมาจนจบคลิป ก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทั้งหมดให้พี่แก้วด้วยนะคะเพื่อที่ว่าจะได้เป็นกำลังใจกับคนทำไม้คนทำ YouTube เล็กๆคนนี้จะได้มีแรงทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้พี่แก้วต้องไปแล้วค่ะเหนื่อยหิวน้ำแล้วด้วย สวัสดีค่ะทุกๆคนมีความสุขกับการทำไม้ทุกคนนะคะบ๊ายบาย